สวัสดีครับ บ้านเราเนี่ยจะแบ่งพัฒนาการอารยธรรมออกเป็น 5-6 ยุค ก็คือยุคก่อนประวัติศาสตร์ ทวารวดี ขอม สุโขทัย อยุธยา แล้วก็รัตนโกสินทร์ สมัยทวารวดีเนี่ยถือเป็นยุคแรกเริ่มของอารยธรรม คนก็สนใจที่มาของทวารวดีมาได้สักพักและมีการศึกษากันก็มาก แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ายังไม่สามารถตอบได้เลยว่าที่มาของทวารวดีมาจากไหน คือทราบแหละว่ามาจากอินเดียลังกา แต่ว่ายังปักหมุดชัดๆไม่ได้ รายการตอนนี้จะเข้าไปสำรวจว่าทำไมจึงเป็นแบบนั้น ในขณะเดียวกันก็ตั้งข้อสังเกตว่าศรีเทพแล้วก็ศรีมโหสถเนี่ยน่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจที่มาของทวารวดี แจ้งให้คุณผู้ชมทราบก่อนว่า 27-28 นะครับ ผมจัดทริปกับอาจารย์เอนะไปที่ศรีมโหสถ แล้วก็ไปปราจีนบุรีสระแก้วด้วย ช่วงเช้าของวันเสาร์จะไปที่ศรีมโหสถ แล้วก็ช่วงบ่ายจะไปที่พิพิธภัณฑ์ปราจีนบุรี จากนั้นตอนค่ำก็จะไปนอนที่โรงแรมทวารวดี ส่วนอีกวันหนึ่งจะไปที่สระแก้ว ไปที่ปราสาทสะเดาะก๊อกธม แล้วก็ปราสาทในละแวก ถ้าใครสนใจผมชวนไปด้วยกันนะครับ จะได้ไปคุยแลกเปลี่ยนเรื่องที่มาของทวารวดีกัน กลับมาที่ประเด็นทวารวดี อยากจะเริ่มต้นจากการตั้งคำถามก่อนนะ ชวนคิด สมมุติถ้าผมตั้งคำถามว่า ถ้าคิดถึงทวารวดี คุณผู้ชมคิดถึงจังหวัดไหนในประเทศไทย หลายคนอาจจะตอบนครปฐมถูกไหมครับ นั่นก็เพราะว่าที่นครปฐมรัชกาลที่ 4 ท่านทรงสร้างเจดีย์ขนาดใหญ่ แล้วก็สมมุติให้เป็นตัวแทนของอารยธรรมพุทธทวารวดี คำถามที่ 2 ถ้านึกถึงงานศิลปกรรมแบบทวารวดี นึกถึงอะไร หลายคนอาจจะนึกถึงธรรมจักร ถัดมาก็จะเป็นพระพุทธรูป ที่จริงในสมัยทวารวดีไม่ได้มีแต่พุทธนะ มีฮินดูด้วย แล้วก็เทวรูปก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมทวารวดีด้วย คำถามที่ 3 ว่าด้วยแหล่งที่มาของทวารวดี ถ้าคุณผู้ชมนึกถึงบ้านเมืองในอินเดีย คุณผู้ชมนึกถึงอินเดียเหนือ หรือว่าอินเดียใต้ หลายคนอาจจะนึกถึงอินเดียเหนือ อาจจะเป็นเพราะว่าอินเดียเหนือเป็นถิ่นที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ แล้วต่อมาก็จะมีพระเจ้าอโศก ยุคต่อมาก็จะมีคุปตะ แล้วก็ปาละ ทุกวันนี้คนไทยยังไปเที่ยวอินเดียเหนือ ก็คือที่รัฐพิหารนะไปสังเวชนียสถาน 4อยู่เลย คำถามที่ 4 ถ้านึกถึงคำสอนในสมัยทวารวดี คุณผู้ชมนึกถึงคำสอนใด โดยส่วนตัวผมจะนึกถึงคาถาเยธรรมาปฏิจจสมุปบาทแล้วก็อริยสัจ แต่ว่าคุณผู้ชมทราบไหมว่าที่จริงอักษรที่ใช้เขียนคาถาเหล่านี้เป็นอักษรปัลลวะที่มาจากอินเดียใต้ แม้กระทั่งธรรมจักรในสมัยทวารวดีนะก็เป็นศิลปะจากอินเดียใต้เช่นกัน เหตุใดภาพความเข้าใจเกี่ยวกับทวารวดีของบ้านเราเนี่ย จึงเป็นแบบนี้ทำไมเราจึงสนใจอินเดียเหนือมากกว่าอินเดียใต้ คำตอบเรียกว่าส่วนหนึ่งก็มาจากนักวิชาการนั่นแหละว่าในช่วง100 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราอะสนใจพุทธศาสนาเป็นหลัก แล้วก็โยงให้ทวารวดีไปเน้นที่พุทธศาสนา ซึ่งในอินเดียเหนือเขาเป็นถิ่นพุทธอยู่แล้วไงในขณะที่อินเดียใต้เป็นถิ่นฮินดู ก็เลยทำให้อินเดียใต้อยู่นอกสายตา แต่ว่าพอวันนี้มีนักวิชาการรุ่นใหม่ที่เขาขยายมุมมองมาสนใจอินเดียใต้มากขึ้นสนใจอักษรปัลลวะที่มาจากอินเดียใต้สนใจรูปแบบศิลปกรรมยกตัวอย่างเช่นธรรมจักรที่มาจากอินเดียใต้ มีการขุดค้นบ้านเมืองทางทิศตะวันออกเช่นศรีเทพศรีมโหสถซึ่งมีศิลปกรรมแบบอินเดียใต้ชัดเจน ก็ทำให้เราเห็นภาพใหม่ว่าที่จริงที่มาของทวารวดีสืบมาจากอินเดียใต้เป็นหลัก ว่ากันที่จริงอินเดียใต้เมื่อก่อนก็รับพุทธรับอารยธรรมมาจากอินเดียเหนือนั่นแหละ คือในแง่ของรูปอักษรน่ะก่อนที่จะมาเป็นปัลลวะเขาก็รับอักษรแบบพราหมีแบบพระเจ้าอโศกอะแล้วก็น่าจะรับมาในสมัยพระเจ้าอโศกนั่นแหละ แล้วก็พัฒนามาอีกหลายเวอร์ชั่นจนกระทั่งกลายเป็นรูปแบบปัลลวะอย่างที่เห็น ส่วนในแง่ศิลปกรรมก็เช่นกันนะครับ เพียงแต่ว่าในช่วงพ.ศ. 1200 1300 1400 เป็นต้นมาพุทธของอินเดียใต้เนี่ยค่อยๆเสื่อมลงในขณะที่ฮินดู เจริญขึ้น มีการทำลายวัดในพุทธศาสนาแล้วก็สร้างเทวาลัยฮินดูขึ้นมาแทนคนปัจจุบันนักวิชาการปัจจุบันในบ้านเราก็เลยไม่ค่อยสนใจอินเดียใต้เท่าไหร่ ก็เลยกลายเป็นว่าสนใจอินเดียเหนือแล้วก็โดดไปที่ลังกาเลย คุณผู้ชมลองนึกดูสิครับเวลาพูดถึงสมัยทวารวดี กลับกลายเป็นว่าเราคิดถึงพระเจ้าอโศกซึ่งที่จริงอยู่คนละยุคกันนะ อยู่ในอินเดียเหนือแล้วก็ข้ามมาที่ลังกาเลย คือไม่ได้สนใจอินเดียใต้ จากนั้นก็ข้ามมาที่บ้านเราเลยกลายเป็นแบบนั้น ศรีมโหสถกับศรีเทพเนี่ยมีหลักฐานที่เป็นกุญแจสำคัญที่จะบอกที่มาของทวารวดี ศรีเทพจะมีรูปเคารพแล้วก็จะมีจารึกในขณะที่ศรีมโหสถก็จะมีรูปเคารพแล้วก็สถาปัตยกรรม อาคารของเขาเนี่ยยังไม่ถูกสร้างครอบทับโดยอาคารขอมนะในขณะที่ที่อื่นเนี่ยถูกสร้างทับในยุคขอมหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่ศรีเทพกันก่อน ที่ศรีเทพมีจารึกที่น่าสนใจคือจารึกศรีเทพก็จะมีคำกล่าวว่าผู้เป็นใหญ่แห่งปัลลวะทั้งสอง คำว่าผู้เป็นใหญ่แห่งปัลลวะทั้งสองถือว่าเป็นการปรากฏชื่อของบ้านเมืองทางฝั่งอินเดียที่ชัดเจนที่สุดและก็ไม่เคยปรากฏชัดแบบนี้มาก่อน ผมใช้หลักฐานนี้เป็นหลักฐานตั้งต้นนะครับในการสืบค้นคดี เมื่อโยงไปที่ปัลลวะแล้วเนี่ยค่อยแตกกิ่งไปที่บ้านเมืองอื่นๆก็คือลังกาจาลุกยะแล้วก็อินเดียเหนือ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปตอบแค่ปัลลวะอย่างเดียวนะแต่หมายความว่าเราเลือกหลักฐานชิ้นนี้เป็นหลักฐานตั้งต้นในสำนวนของเรา ถัดลงมานะครับก็คือที่ถ้ำเขาวงจังหวัดสระบุรี ก็จะมีจารึกที่พูดถึงผู้ปกครองในอนุราธปุระ ซึ่งก็คือที่ลังกาอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 เหมือนกัน ถ้าเราไปดูที่อินเดียใต้คือรัฐปัลลวะแล้วก็ที่ลังกาในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 นะครับจะเห็นได้ว่าเรื่องราวของกษัตริย์แล้วก็การเมืองเศรษฐกิจจะสัมพันธ์กันมากก็คือในปัลลวะจะมีกษัตริย์สำคัญอยู่3พระองค์ก็คือพระเจ้าสิงหวิษณุพระเจ้ามเหนทรวรมันแล้วก็พระเจ้านรสิงห์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยพระเจ้านรสิงห์สำคัญมาก ท่านขยายอำนาจไปทั่วทุกทิศแล้วก็สร้างมหาพลิปุรัมซึ่งเป็นหลักฐานที่เทียบได้กับในบ้านเรา ขณะเดียวกันเนี่ย ท่านเป็นที่ยอมรับจากบ้านเมืองหลายแห่ง ท่านรบกับกษัตริย์จารุกยะแล้วก็ได้รับชัยชนะซึ่งในการรบครั้งนั้นน่ะเจ้าชายแห่งลังกาคือท่านมหาวนะก็ไปรบด้วย แล้วก็พอร่วมรบได้ชัยชนะ ท่านก็ตอบแทนด้วยการส่งกำลังทหารนะครับไปช่วยท่านมหาวนะในการขึ้นครองราชย์เป็นราชวงศ์ใหม่ในลังกา ก่อนหน้านั้นเนี่ย ช่วงพุทธศตวรรษที่ 12ถ้าปรากฏอยู่ในจารึกอนุราธปุระในบ้านเรานะครับกษัตริย์ลังกาก็จะมีพระเจ้าอักโพที่1ที่2ที่3เป็นต้น แต่พอไปถึงช่วงต้นพุทธศตวรรษที่13ก็จะกลายเป็นราชวงศ์ใหม่ก็คือราชวงศ์ของพระเจ้ามหาวันนะ แล้วก็มีการดองกันด้วยนะระหว่างลังกากับปัลลวะเช่นเดียวกันกับปัลลวะกับจารุกยะก็มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันคราวนี้พอกลับมาดูที่ศรีเทพศรีมโหสถเราจะพบหลักฐานที่สัมพันธ์กันทั้งกับอินเดียใต้แล้วก็ที่ลังกา นี่คือภาพของที่มาทวารวดีที่คุณผู้ชมอาจจะนึกไม่ถึง คราวนี้มาดูที่ศรีมโหสถบ้างที่ศรีมโหสถเนี่ยมีพัฒนาการมาหลายยุคนะครับตั้งแต่ช่วงก่อนพุทธศตวรรษที่ 11 ก็พบลูกปัดทั้งลูกปัดแก้วแล้วก็ลูกปัดหิน ส่วนช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ก็เจริญขึ้นมาเป็นรัฐมีกษัตริย์ สิ่งก่อสร้างก็อย่างเช่นโบราณสถานสระแก้วก็จะมีรูปมงคลนะครับอยู่โดยรอบสำคัญก็คือรูปมกระ ที่เป็นแบบรุ่นแรกๆ แล้วก็ถัดมาในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 14 ก็จะเริ่มมีรูปเคารพปรากฏยกตัวอย่างเช่นพระวิษณุ อาคารโบราณสถานหมายเลข 18 เป็นอาคารขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เดินประทักษิณได้โดยรอบกำแพงหนามากประมาณเมตรหนึ่ง แต่เดิมคงจะมีผนังหนาก่อขึ้นไปสร้างด้วยศิลาแลงนั่นแหละ เพราะว่าเครื่องบนที่เห็นเป็นวิมานจำลองก็ยังเป็นศิลาแลงอยู่เลย รูปแบบน่าจะเทียบได้กันกับอาคารที่ปรากฏที่มหาพลิปุรัมในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ในสมัยพระเจ้านรสิงห์ ส่วนอาคารหลังนี้โบราณสถานหมายเลข 223 เป็นคูหาอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีทางเดินประทักษิณได้โดยรอบเข้าทางด้านหน้าเหมือนจะมีซุ้มประตูขนาดใหญ่ แล้วก็อีก3ด้านน่ะก็จะมีหน้ากากติดอยู่เหมือนจะเป็นทางเข้าหลอกอะครับ แล้วก็มีเสา รับหลังคาที่จะเป็นชายคาออกมา ปกติอาคารในสมัยทวารวดีจะเจอแต่ซากเจดีย์เนาะ ที่มันไม่สามารถเข้าไปข้างในได้แต่ว่าอาคารสองหลังเนี้ยถือว่าเป็นอาคารต้นทวารวดีช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 14 ที่สามารถเดินเข้าไปข้างในได้ มาดูเทวรูปกันบ้างเทวรูปเนี่ยจะมีปรากฏทั้งที่ศรีเทพศรีมโหสถแล้วก็ที่องกอโบเรยแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็มีช่วงอายุอยู่ประมาณสักพุทธศตวรรษที่ 12 ใกล้เคียงกัน
ศรีมโหสถกับศรีเทพจะมีพระวิษณุคล้ายกัน มีลักษณะพิเศษหรือว่ามีอะไรให้เราสังเกตได้บ้างครับ
ทั้งสองแห่งก็จะเป็นพระวิษณุที่มีลักษณะอิทธิพลของอินเดียใต้ ส่วนนี้เหมือนกันนะครับคือมีอิทธิพลของอินเดียใต้เหมือนกันแต่มันก็จะมีลักษณะที่แปลกแยกกันไปอีกหน่อยหนึ่ง อย่างเช่นที่ศรีเทพเราจะถือว่ามันจะเป็นพระวิษณุที่มีความกล้าที่จะแกะสลักเป็นประติมากรรมลอยตัว ไม่มีโครงยึดตัวแขนตัวขาหรือพระเศียรของพระวิษณุเลย นะซึ่งเป็นความกล้าของช่าง แล้วก็เลยกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของศิลปะที่พบที่ศรีเทพ ในขณะที่ศรีมโหสถก็จะมีอิทธิพลของอินเดียใต้ในลักษณะของอาวุธที่พระวิษณุถือเช่นมีจักรกับสังอยู่ที่มือบนคทาหรือกระบองอยู่ที่มือล่างอีกมือหนึ่งก็จะถือธรณีเป็นลักษณะการรับอาวุธของพระวิษณุในอินเดียใต้เปรียบเทียบได้กับพวกศิลปะปัลลวะ
อืม
หรือไม่งั้นก็เปรียบเทียบได้กับศิลปะกัมพูชาสมัยก่อนเมืองพระนครซึ่งก็น่าจะได้อิทธิพลมาจากแหล่งเดียวกัน นะครับคราวนี้ของศรีมโหสถเนี่ยจะเห็นว่าจะมีลักษณะความเป็นท้องถิ่นคือมีโครงยึดตัว
อืม
แกนมือโดยเฉพาะมือที่เป็นกระบองข้างหนึ่งเนี่ยอีกข้างหนึ่งซึ่งจริงๆท่านไม่ได้ถืออาวุธแต่ทำเป็นชายผ้าทอดยาวลงมาเพื่อที่จะแทนโครงหรือว่ายึดมือด้านล่างไว้ ลักษณะการนุ่งผ้าของพระวิษณุที่ศรีมโหสถเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นท้องถิ่นซึ่งฉีกหนีออกไปจากลักษณะที่เป็นอินเดียใต้หรืออินเดียเหนือไปแล้วที่มีการผูกผ้ามีผ้าห้อยโยงเป็นรูปวงโค้งในแบบของอินเดียใต้หรือว่าเป็นผ้าผูกโบเฉียงแบบอินเดียเหนืออะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวนี้
อืม
เขาโยนทิ้งหมดเลยเป็นการนุ่งผ้าธรรมดามีการคาดเข็มขัดแต่ไม่มีการคาดผ้าวงโค้งแบบอินเดียใต้
ที่แสดงว่าช่างของศรีมโหสถเขาก็ปรับให้เข้ากับท้องถิ่นหรือว่าปรับให้ง่ายขึ้นไหม
ใช่ปรับให้ง่ายขึ้นผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องการแต่งตัวของคนท้องถิ่นด้วยลักษณะการคาดผ้าวงโค้งคือใช้ผ้าหลายๆชิ้นมากเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอินเดียเหนือหรืออินเดียใต้ก็แล้วแต่มันก็ย่อมสะท้อนการแต่งกายของพราหมณ์หรือการแต่งกายของวรรณกษัตริย์ชนชั้นผู้นำชนชั้นสูงในสมัยนั้นนะครับซึ่งเข้าใจว่าคนทวารวดีกษัตริย์ทวาไม่ได้แต่งตัวแบบนั้น
เมื่อกี้พูดถึงพระวิษณุในกัมพูชาน่าจะเป็นยุคพนมดาใช่ไหมเป็นยุคสุดท้ายของฟูนันก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นเจละช่วงประมาณต้นพุทธศตวรรษที่12ศิลปะพนมดา
ครับ ครับใช่ครับ
อันนั้นเหมือนกับของที่ศรีมโหสถด้วยไหมครับ
คือของทางกัมพูชาเนี่ยจะเห็นว่าเขาค่อนข้างได้รับอิทธิพลของอินเดียใต้มาเข้มข้นถือว่ามากกว่าเรานะครับเพราะว่าลักษณะการทำโครงที่ยึดตัวเทวรูปหรือตัวประติมากรรมเนี่ยแทบจะเป็นวงโค้งเลยแต่ให้มันเชื่อมทั้งหมดก็จะเห็นว่าช่างกัมพูชาโบราณในสมัยก่อนเมืองพระนครยังไม่กล้าเท่ากับที่พบที่ทวารวดีมันน่าจะเป็นพัฒนาการที่ขยับไปอีกขั้นหนึ่ง
ก็เหมือนกับว่าของเราอยู่ในช่วงครึ่งหลังพุทธศตวรรษที่12ก็เป็นไปได้ได้อย่างนั้น
ของเราน่าจะใหม่กว่านิดหน่อย
วันที่ 27-28 เนี่ยผมจะเดินทางไปที่ศรีมโหสถนะครับแล้วก็ไปที่สระแก้วด้วยถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะเดินทางไปด้วยกันยินดีเป็นอย่างยิ่งช่วงเช้าเนี่ยจะไปที่ศรีมโหสถก่อนแล้วก็ช่วงบ่ายจะไปที่พิพิธภัณฑ์ปราจีนบุรีแล้วก็นอนที่โรงแรมทวารวดี เสร็จแล้วอีกวันหนึ่งก็จะไปที่สระแก้วไปดูที่ปราสาทสะเดาะก๊อกธมแล้วก็ปราสาทในละแวกรอบๆสระแก้วเนี่ยถือว่าเป็นคนละบ้านเมืองกันกับศรีมโหสถไปคราวนี้ก็ตั้งใจที่จะไปดูเปรียบเทียบทั้งสองบ้านเมืองเลย ก็ถ้าใครสนใจไปทริปนี้ด้วยกันนะครับก็จะได้มาคุยกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วย ติดต่ออาจารย์ A แล้วก็คุณหนึ่งแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลย